ไซยาไนด์ ในร่างกายทั้งในกระแสเลือดและในกระเพาะอาหาร ในระดับที่เป็นอันตรายจริงๆเรื่องจากเดิมที่คิดว่านอนหลับแล้วเสียชีวิต อายุเพียง 35 ปี ตาลปัตรกลายเป็นเรื่องที่เกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า จะเป็นกรณีของการถูกทำร้าย ฆาตกรรมหรือ วางยาฆ่าตัวเองหรือไม่ ยังไม่สามารถ
บัดนี้เป็นครั้งที่ 36 ตรงกับวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายพัชราธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
เพื่อจะตรวจสอบเรื่องนี้ เขมรก็ประท้วงวุ่นเหมือนกัน นะที่ประชุมออตตาวา
ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตละคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสังฆโมกทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขารตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจาคาเม ตารุวานาคาหะเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชาระธาระวิสเม ยัคคาคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนัตกาโรอยัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเตโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตยาสัพพะปณินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพะปณินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพะปณินัง ปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
กำหนดการไหม
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจะอคโทจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตระโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหเนมหตาภิกขุสเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยามะอุปสกมิตวาภควโตสันตเกปัญจคทังภาเสยมติ อคโทตาเทวตาเสยยถบินามาภลวาปุริโสสัมมิสตังวาพาหังปสาเลยาปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภคโตปุระโตปาตุระหังสุอคโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิ มหาสมโยปวัฏสมิงเทวกายสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักกิตายเยวะอัปราชิสังคันติอคโทอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิตัลลาภิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสราธิวาเนตานิคเหตวตาอินทรียานิลคติปันติตาติอคโทอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุนันตาสุสูนาคาติอคโทอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภสิเยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนะเตขมิสันติอปายาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุเรปุเรสันติติอคโท ภควาภิกขุอมตสิเยปุเยนะภิกขเวทัตสุโลหะตุสุเทวตาสันนิปตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปริตาอเหสุงเสยยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตัตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยถปิไมหังเอตระหิอาจกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสานุกังมนสิกาโลทัตภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตถาวจะสิโลกามนุสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมหิตาปูทูสีหาวัสลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทตามนัสสะสุทธาวิปัสสนามานาวิลาภุโยปัจจสเตยตววันเนกปินลวัฏเวตโตอมตยิสทาสวเนสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนะภิกโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุหุยานังอมนุสสนทัสนังอเปเกสตมาทักคุงสหัสสังอาถาสติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสาสนามาทักซุงอเปเกนันตมาทักคุงทิสาสภาอุภาอหุงตันจัสพังอภิญญายาววกิตวาจคุมาตโตอมตยิสถาสวเนสัสเนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคีละหิอนุปโสสัตตสหัสสาวยัคขภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุณาสมติงวนัง ทัสสหัสสะเหมวัตตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนัง สาตาคีลติสหัสสายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังกุมพีโรราชาไคโกเวปุลสานิเวสนังยโยนังสาตสหัสสังยคานังปิรุปัสสติกุมพีโรราชาไคโกโสปะคสมติงวนังปุริมันจติสังราชาทาตระโทปัสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทานามามาภาละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนัง ทักขินันจติสังวราชาวิรุโรหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามาภาละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามาภาละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามาภาละอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังปุริมาทิสังทาตระโททักขิเนนะวิโลโกปัจฉิเมนะวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตโตโรเตมหาราชาสมันตาจัตโตโรทิสาทัตถลมานาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวจนิกาทัสสามายาคูเวนทุเวเตทุวิภูจาวิโทสหจันทโนกามเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจะปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ
เอาเผาที่เกาะแต้วที่สงขลาเนี่ยในเมืองนะ ที่นั่นเนี่ยเขากำหนดเดินเครื่อง
จันทโนกามสโถจากกินนุคันนุนิคนุจัปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตาเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัจจสิโคเจวติมภูสุริวัจสาเอเตจันเยจราชโนครพสหนาชุพิโมทามานาอภิกามุงภิกุณาสเมติงวนังอาทาคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลัสสัตตลาอาคูปายาคาสหยติพิยามุนาทาตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวาโนมหานาโคโซปาคาสเมติงวนัง เยนะขาราเชสหัสสะหรันติทิพาทิชาปกิวิสุตจักคู่แวยัสสะเตวานาชปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปโนเคมากาสีพุทโธสัญญาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรามะสุพุทธัง
หลังจากน้ำลด
ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุรสิตาภาโตโรวัสวัสเสติอิทิมันโตก ยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุจิติจาปหาราโทมนุชีสหสตัญจาปาริปุตตนังสเพเวโรจนามากาสันนิตวาพลิงเสนังเหล่าธมุปะขมุสมายโยธานิพรันเตภิกุนังสมติงวนังอาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสหเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนรัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังเวทูจัเทวาสาลีจะสมาจัทุเวจมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตนิปุรขัตวาอาคูมันทวาลหากาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายสัพเพนนตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนัง อัฏฐคูสภูเทวาชลามกิสิขาลิวะลิตกาชาโลชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสัทธมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยาลุชิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมา คิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะเลตวสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังสุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานัสสสหโอทตะไคหาปะโมคาอาคูเทวาวิชคนาสถามตาหารัสกาเมจคาเจ มิสกาจะ ยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสัพพวิสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนลาภิกาลามเสธาโชตินามาจาสวานิมมานนริโตอาคูตคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายสัพเพนนตวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกุนังสมติงวนังสัทเทเตเทวานิกายสัพเพนนตวานิโนนามันวยนาอาขันชุงเยจันเยสาริสสหพวุฒจันมาขีลังโอคตินนามาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวังอสิตาติตัง สุภัมมาประมโตจัปุตไตทิมโตสหัสนังโกมโรติโสจะโสปะคัสมติงวนัง สหัสสะพรหมาโลกานังมหาพมาพิจิตติอุปโนชุติมันโตพิสกายโมยัสสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตวะคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะการหัสสามัญยิทังเอถะคันหัถะพันทัถะลาเคนะพนะมัทโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจสลังกัตวานะเพลวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิสโกตถาโสปจุทาวติสังขุโทสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาววะกิตวาจักุมาตโตอมันตยิสถาสวเนสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตชะอาตาปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเคหิปกมุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตา ยสัสสิโนโมทันติสหาภูเตหิสวกาเตชเนสุตตาติมหาสมยสุตตังนิธิตังสุตตมัง
คือมุมหนึ่งก็เป็นการสั่งการ แต่มุมหนึ่งเนี่ยอสแม้จะเป็น ส่วนที่นายกสั่งให้มาก็ตาม
บทสวดจุลชัยยะปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุรธิอุรธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคัคคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราช ชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนธนาดีปีศาจจับภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะ กุลคันถักชัยยะชัยยะ คัชคนนตุลังสุกลาภูชังสีหพยคทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตะชิตะเสนาลีปูนะสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินะสทาชัยยะชัยยะมังกลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภูชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสตร์ชัยชัยยะชัยยะปฐวีสัพพัง
ขณะนี้เนี่ยจะเป็นยังไงให้ทำงาน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ระหว่างท้องถิ่นหรืออบจ
ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนเตยโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปชุนโหกุมาโรทัตลัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยมังคลังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตาชัยยตถา ธัมมคณาเมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมดิตา ชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชัยยันโตโพธิยามูเลสักนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชัยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสุยิทังพมจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลภันตเทปทักขิเนเต อัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุกิตาโทหัสสหัสสะพหิยติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงท่าเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสกตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุ ชีนะสาสนังยากาจิ ปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยาทาลาหัง บทสวดธัมมานิยมสุตตัง เอวเมสังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอาณากาปินทิกัสสะอาราเมตัลละโคภควาภิกขุอมันเตสีภิกขาโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาเอตถาโวจาอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนียมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนียมตาสัพเพสังขาราทุกขจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขจติอุปัฏฐาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตตาธรรมนียมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมาโวจะภควาตมนาเตภิกขุภควโตภัสตังอภินันทุนติ ภัทเทกรัตตคถาอตีตังนานวะเคมยนะปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถีตัมปหินตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิธามานุภารุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งเขาไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาชีวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคลันเตนามหาเสเนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรสมาตันติตังตังเวภัทเทกโรติสันโตจิคเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรม สังเวคะปัจจเวกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตัพพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว
น้องเสียชีวิตเมื่อ วันที่ 30
อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน
ทราบวันนั้นเรายังนำ
กาลิงคลังอีวาประดุจดั่งท่อนไม้ท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวรสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัชชิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุขโขความเข้าไประงับสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรณันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจากมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวะหังมริสามิเราก็จะตายเช่นนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
นั่นก็แปลว่าเรื่องมันเกิดขึ้น จากกรณีหัวใจเต้นผิดจังหวะตอนนั้นตั้งข้อสังเกตกันว่าอายุยังน้อย
บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพพิพเตหิกตังปุญญังนโหนโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสัทธาโหตุสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอยติกาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสกิตาโหตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา
เพื่อนร่วมงานของนักโม ก็คือพุทธอภิวัต ก็ได้ระบุ
ปฏิทนคถา หันธรรมยังเทวตาที่ปฏิทนคถาโยพนมัสเส ยาเทวตาวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิกโลเตโสทิงกโลนเตทะวิหารมันเทเลเทราจามัชชานวกาจาภิกขโวสารามิกาธานาปติอุปสากาคามาจาเทสานิคมาใจสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยภิอัคสัมภวาสังเสตชาตะอัตโวปปาติกาเนยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพหิทุกัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจาปุคาลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพเพธัมมจาริโนวุถิงสัมปปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพหิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวภวัสตุวุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธนีมาตาปิติตาจะอลักชันนิจังละตุปะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละคตุสัพพทา
น้องนัทโม
เทวตาอุโยชนคถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา
เกี่ยวข้องกับกรณีของณัฐวุฒิว่าถ้ามี
ทานังทาสตุสัทธายาสีรังรักตุสัพพทาภาวนาภริตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส
ในระหว่างนั้น การพูดจากันแล้วว่าไม่ใช่นอนหลับแล้วเสียชีวิต
สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจายังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส
ตรวจจากเลือดตรวจจากกระเพาะรายนี้ยืนยันค่ะว่าเจอสารตกค้างเป็นสารไซยาไนด์
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดา บิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนธิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ
ภาพนี้จะปรากฏนะครับทุกผู้ชมดูจากภาพนี้